สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้อยากจะมาอาบอกวิธีการกดเงินแบบมีบัตร เอ ที เอ็ม นะครับที่ตู้ เอ ที เอ็ม ไทยพาณิชย์หรือว่า เอส ซี บี นะครับขออนุญาตยกตัวอย่างสำหรับคนที่ยังไม่เคยกดนะครับ มาที่หน้าตู้ก่อนนะอันดับแรกหนึ่งเลยเราต้องมีบัตร เอ ที เอ็ม นะครับไม่ว่าจะเป็นบัตรอะไรก็ได้นะที่สามารถที่จะกดในตู้ เอ ที เอ็ม ได้นะครับเสียบเข้าไปเลยอันดับแรกนะครับ แล้วบัตรก็จะดูดไปเองนะครับแบบนี้นะ จากนั้นนะครับให้เรามาดูที่หน้าจอนะครับกำลังทำรายการกรุณารอสักครู่ ให้เราใส่รหัสนะครับ ตรงข้างล่างนะครับ เราก็ใส่รหัสไปเลย เป็นรหัสหกตัวนะครับ เสร็จแล้วกดปุ่มยืนยัน จากนั้นนะครับเราก็มาเลือกจำนวนเงินนะครับ ว่าเราจะทำการถอนเท่าไหร่ สมมติยกตัวอย่างเป็นหนึ่งร้อยบาท ถอนระบุจำนวนเงินนะครับ ถ้าไม่มีไม่ได้ระบุจำนวนเงินก็สามารถใส่เป็นยอดที่เขาให้มาได้นะครับ สี่ร้อย เก้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อย สามพัน นะครับ เราจะถอนแบบระบุจำนวนเงินนะครับ แล้วก็มาเลือกที่ออมทรัพย์ เสร็จแล้วเนี่ยให้เราใส่จำนวนเงินที่ต้องการ ผมขออนุญาตใส่เป็นหนึ่งร้อยนะครับ หน้าจอตรงนะครับหนึ่งร้อยกดถูกต้อง ทำรายการรอสักครู่นะครับ เงินหนึ่งร้อยบาทนะครับออกมาเสร็จแล้วนะครับอย่าลืมที่จะรับบัตรคืนนะครับ บัตรก็จะหมุนออกมาแบบนี้นะครับ ได้ทั้งเงินสดแล้วก็บัตรคืนเรียบร้อยแล้วครับสำหรับใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ